สวัสดีครับอยู่กับผมทีทีครับวันนี้เล่นซิลวานนาครับแต่เป็นซิลวานนาตัวฟาร์มป่านะ ของเราไม่มีตัวฟาร์มป่าผมก็เลยจัดซิลวานนาโอเคครับ ซิลวานนาเป็นฮีโร่ที่ โกงมากเลยนะครับคือ เล่นได้4ตำแหน่งเลยนะ เล่นแทงก็ได้ offlane ก็ได้ครับ offlane นักสู้ เวท support กลางก็ได้ครับเป็นเวท support กลางก็ได้แล้วก็นี่ เป็นตัว jungle นะตัวฟาร์มป่าก็ได้ครับอย่างที่ผมเล่นเนี่ย เล่นได้4ตำแหน่งเลยนะ เนี่ยผมชอบซิลวานนาตรงนี้แหละ <laughs> แต่ส่วนมากผมจะเล่น offlane นะแล้วก็ แทง ตัวฟาร์มป่านี่ไม่ค่อยได้เล่นหรอก เมื่อก่อนเห็นบ่อยนะเมื่อก่อนก่อนที่จะมีแท้งนะเมื่อก่อนเห็นบ่อยมากเลยซิลวานนาตัวฟาร์มป่า คนอื่นเล่นนะไม่ใช่ผม เดี๋ยวนี้ เขานิยมเล่นแทงโอ้โหบวกได้ฝั่งเรา อะไรก็จะบวกแล้ว อ้าวโบดี้ โอ้โหไม่มี flicker ถ้าผม <laughs> เอา flicker มาเนี่ย ผมใช้ skill 2แล้วก็ flicker หนีไม่ทันแน่โบดี้ตายโอ้ยไม่กลับบ้านด้วย โอเคได้เดี๋ยวเจอกันใส่ขอบไปแล้วครับมากันสามคนนะ ไซคอบแล้วก็แทงเบลาริก กด3ครับ ไซคอบนี่เป็นหัวหน้า clan ผมตายครับ โบดดีครับโอ้ยฉลาง ได้ฉลางได้ นี่ไม่ใช่เบลาริกไง เป็น ไฮลอสครับ ไฮลอสใช่ไฮลอส ลืมอย่างนี้
Turtle resurrecting soon.
โอเคครับไม่เป็นไร ฝั่งเขาเป็นฮาเล่นะฮาเล่นี่นิยมมากเลยฝั่งยุโรป เพราะว่าในทัวร์นาเมนต์เขาก็เอาฮาเล่มาเหมือนกันนะ เตรียมโดดใส่ครับ easy ไปครับ จริงๆไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้นะ <laughs> เรื่องที่หมายไม่เป็นไรครับ กลัวเขาหนีได้ครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนเต่าดีกว่า เอากลับมาแล้วฟังแล้ว เฮ้ย เอากลับมาแล้ว โอเคตัวเดียวก็ได้กลัวโจเฮดมากเลย ใช้ก็แรงเหมือนกันนะชนทีเนี่ยผมอาจจะตายก็ได้ ในล่างมีประเด็นตลอดเลย บอดี้หลุดครับ โอเคเราได้สวย เนี่ยเวลาฮีโร่ที่ติด meta หลุดแบนเนี่ยคนเอาเลยนะ บอดี้ก็หลุด เพราะว่ามันโหดมากเลย โอเคครับโอ้ไฮรอดโหดว่ะ ไฮรอดเป็น ทีมเราเอง มากัน3 คน โอเคครับสวยใครตายไฮรอดตายอ้าวตายเรียบร้อยครับ มาเด้มาเด้ มาเด้ได้ไหม มาเด้ โอ้ยจะตายเวลมาโอ้ยไม่เอา ถอยดีกว่า มีตัวมาไหม เก็บ skill หนึ่งครับ ถ้ามีตัวมาเราจะได้ stun โอเคไม่มี ตายนะตายนะเวลอยู่ไหนวะ เอาเฮียเวลอยู่นี่ เอาตายโอ้โห ลืมดูเมื่อกี้ ตัวนี้ครับ ได้นะเก็บ ulti ก่อนอ้าวตายครับ เขาไม่ตายว่ะ โอ้เชียวตายไม่เป็นไร อะไรฮะ เป็นตัวฟาร์มป่าอย่าตายบ่อยนะครับ เราเป็นตัวฟาร์มป่าต้อง safe เล่น safe เพราะว่า เรามีตามล่า เวลาเขาเอาหลอดเราจะได้กดตามล่าลาดหลอด ลาดเต่า ตายบ่อยๆไม่ดีครับตัวฟาร์มป่า เล่น safe แบบ นี่ก็ซิลวานนามันฟาร์มไวด้วยนะ skill 2มาแรง แต่กำลังจะโดน nerf <laughs> skill 2ครับเพราะว่า skill 2มันแรงตามกำลัง nerf ไม่รู้ patch ไหนจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ปรับซิลวานนาเขากลัวซิลวานนากันนะ <laughs> เป็นฮีโร่ที่เล่นได้4ตำแหน่งเลย support เวทกลางก็ได้ แทงก็ได้ใจเย็นครับ โอเคครับ รอโอเคครับ stun ก่อนครับโอเค ผมรอนะนี่ สวยครับ ผมรอให้เวลใช้ skill ก่อน ผมยังไม่รีบ ulti นะ เห็นไหมเมื่อกี้เวลใช้ ulti ใส่แทง <laughs> ถ้าผมโดดไปนะผมอาจจะโดนก็ได้นะ สวยครับต่อดีกว่า หาเล่ ได้หนึ่งเจอกูไว้รอก่อน ไว้พอมี อุ้ยโอ้โหโอ้โหนิดเดียว ตายนะมึงมาทำไมตายนะตายนะ ล้ำหน้าเนอะ <laughs> ล้ำหน้า ไหนวะ โอ้หาย
Faith is rock solid.
โรดี้อะไรเมื่อกี้ เดินมาคนเดียว นำหน้า มัน <laughs> ผมเม้นอะไรไม่รู้
Never back down. If you want peace,
เลนกลางมีปัญหา เลือดน้อยไม่เป็นไร ตีป้อมเลยใช้อันตีมันจะตีไวครับ เราจะเอาป้อมอย่างเดียว ถอย
Your team destroyed a turret has been slain.
โอ้ย อ๋อกระตุกโหปิงเหลือง
I will
อ๋อ เน็ตโอ้เน็ตก็ดีนี่หว่า ปิงสีเหลือง คือ เพื่อนเราที่เล่นไฮลอสน่ะ มัน ไม่อยู่ประเทศไทย ไม่อยู่ไหน แล้วก็เล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ พวกผมอยู่ต่างประเทศนะ อยู่ตายนะ ตายนะ บูดี้หายปะอ๋อดีเนี่ย ตายครับ ไปไหนแล้ว ไม่มีฉลามใช่ไหม ไม่มีฉลามคือ easy kill easy kill เพราะเราเล่นเซิร์ฟยุโรปนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งไฮลอสมันเล่นเซิร์ฟ มันเล่นซาร์ฟ <laughs> เล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ มันก็เลยต้อง ping แดงนิดนึง
Doomed to perish.
ที่เขาเล่นได้ไม่เป็นไร เบียวตายนะ เอานะ เอานะ มาดิ มาดิ ไล่ครับ ไล่ครับ ขู่เท่านั้นเอง กูไม่ต้องการจะตีป้อม อุ้ย ตีป้อมครับ สวยครับ ได้ป้อม ให้มันตีแล้ว มาดิ มา triple kill มา 3ตัว โอ้ย triple kill ได้จริงๆด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราเสียแทงแต่ว่า เอทิวได้ช่วยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ตัว damage ยังอยู่ เสียแทงไม่เป็นไร สำคัญคือตัว damage แทงไม่เป็นไร ตัว damage อย่าตายเท่านั้น ห้ามตายเด็ดขาด ตัวฟาร์มป่าก็ห้ามตาย แล้วก็นักยิงก็ห้ามตายบ่อย พยายามเล่น safe นะ ตายบ่อยมัน อ้าว อ้าว ใส่ขอบ มาดิ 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 เอาไหมล่ะ โอ้ย จะตาย จะตาย มาดิ มาดิ ดีแล้ว รับ อุ้ย อุ้ย ไม่เอา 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 ตัวหลังครับ ตัวที่ยิงฟรีนี่ต้องเก็บหมดเลย สวย สวย ตัวหนึ่งได้ไหม ได้นะ ได้นะ ด้วยนะ <laughs> ได้นะ double kill ไม่เอาไม่เอาถอย โอ้โหตายครับ โอ้โห หนีไม่ออกเลย โดนเวลถอยดีกว่าไม่เอา จะเล่นก่อนเล่นบนครับ ดีนะที่มีไฮลอสมา เพราะว่ามันแก้ทางฮาเล่ได้เวลาฮาเล่โดดมาเราใช้ไฮลอสกด skill หนึ่งมันจะ stun แล้วก็เบลลิกมันจับได้ ulti นี่ไม่เป็นไร สวยครับเอาแทงแก้ทางดีได้มาเลย แต่ว่าเขามีเวลนะเวลระยะไกล ยากหน่อย ผมนี่แหละต้องโดดเข้าไป โอเคครับโบดี้เนี่ย โอ เค
The light killing spree.
โบดี้ไม่กลับ ได้นะโบดี้จะเอาก็ได้นะ อ้าวจะเอาเหรอ อ้าว flicker ไม่ได้นะอยู่ในป้อมยังไง double kill อยู่ใน ulti ของซิลวานนา flicker ไม่ได้ ต่อเลยดีกว่า ฮาเล่อยู่ไหน เราให้นักยิงดีกว่า เพราะว่าท้ายเกมเนี่ย นักยิงสำคัญนะ คือซิลวานนาท้ายเกมเนี่ยไร้ประโยชน์เลย มันต้องนักยิงแล้วท้ายเกม หลอดดีกว่า กลัวฮาเล่มาเลยมานะครับปิดแม่งเลยอันปิดแม่งเลยโอ้โหนี้ได้ปะ สวยครับ ไม่ได้ assist ด้วยเวลมาครับเวลมาใจเย็นใจเย็น สวย double kill อยู่ดีๆก็ได้ double kill สวย triple kill เอ้า เอามาได้เอามาได้เอามาได้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว สวยครับ สวย องค์ลง <laughs> หัวหน้าแคลนผมเองครับ ใส่ขอบโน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 หนึ่งมั้งในรุ่นติด top อิตาลี โหดไหมโหดไหมใส่ขอบโหดไหม <laughs> อะไรไปบวกแล้วยังไม่ได้หลอดยังไม่มาเลย รอก่อน เวลาได้หลอดนะต้องรอหลอดมาเว้ย เข้าใจไหม รอหลอดก่อน ถ้าหลอดไปเลนล่างเราก็ดันเลนบนนะ มันบวกกันแล้วดูดิ หลอดไม่ถึงไหนเลยยังอยู่ตรงนี้ โอ้เล่นได้ดี โอเคอะไรไปเข้าไป อ้าวนักยิงตาย อ้าวเรียบร้อย2กิล ดันป้อมแบบไม่สนโลก ดันป้อมอย่างเดียว ได้นะได้นะ ได้นะ ไม่เอาดีกว่า ไม่มีตัวช่วย ง่วงวะ อ้าวเบลริก อ่ะมานี่ตายนะ ตายนะสวยครับน่าจะตายมั้ง เรียบร้อย เก็บนักยิงได้ไหมล่ะ มาได้มาได้อ้าวมันติมั่วอ๋อตีเคลียร์เลนเฮ้ยโยนพอตัวเอง เฮ้ยจะตายได้ ตายครับ เหนือเทพเหมือนกันเราเนี่ย โหดใช้ย่อย ตายนะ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  กูมี skill stun มาเลยโอ้ย minion หาย ตีป้อมดีกว่าตีป้อมตีป้อมเลย ชนะกันโอ้โหโอ้โหโดนแล้วเนี่ยไปแล้วครับไปเอาใครต่อยครับ เรียบร้อยครับเหนือเทพ โดนทุก skill สวยเหนือเทพ ตีป้อมครับให้เขาฆ่ากูจะตีป้อมอย่างเดียว ฉันตีมันจะตีไวครับ เรียบร้อย นี่ซิลวานนา เป็นฮีโร่ที่เล่นได้4ตำแหน่งเลยนะ แต่ส่วนมากผมจะเล่น offlane มากกว่า แต่ทีมเราไม่มีตัวฟาร์มป่าไง